อ่ะได้ป่ะ
Get ready. Minions will be deployed in five seconds.
ล้ม
คุณล่ามีแข่ง น่าจะพัน
โอ้โห
Those who walk the edge of the darkness want to destroy it. How ironic.
โอ้โห
ไม่โดน
กลับ
ร้อย กลับเลย
กำกำโทษโทษ
ตรงครับบังกระสุนให้ พระเอกชัด
ต้องให้มิดเล่นง่ายก่อน
This is what I live for.
ครับบังจบไหม
Down they go.
เออเพิ่งเอาปลาฟ้าเสร็จจบบน ปิดไปล้างเอานะ
โอเค
Steel.
นี่ไง
เออเพิ่งเอาปลาฟ้าเสร็จ
จะสู่อยู่กลาง
ปิดไปล้าง
หลังป้อมกลาง
โอเค
กลาง
เอมิลี่เอมิลี่เอมิลี่
ยกมายกมายกมา
เอมิลี่เอมิลี่เอมิลี่
ชาร์จไปยิงกูละ
โอ้ยอย่างแรง
ล่าเจ็บ
เจสุมันจะยิงบัฟเด็ดฟ้า
โอ้ยอย่าง แรง
There are no bad situations,
เอมิลี่ลงเอมิลี่เอมิลี่ลงนะ
bad soldiers.
ยิงแดงมันได้
ระวังระวัง เอมิลี่ลงเอมิลี่เอมิลี่ลง
ฝั่งเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะกลาง
ระวังระวัง
ดึงมาทั้ง ผม
ระวังคิวเลยนะระวังระวังคิวเลยนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยสูบเดินมาสูบเดินมา
อุ้ย คิวเลนเพิ่งจบ
ตัด ตัดไปตัดไปให้ตัดให้ตัดให้เดินมาดิ
คิวเลนมาคิวเลนมา
อะไร เอ้ยสูบเดินมา โอ้
ไม่ไหวปะ
โทษครับผมไม่ถอย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เดินมาพี่เดินมาระวังด้วยพี่เดินพี่เดินพี่เดินอยู่ซ้ายพี่เดินอยู่ซ้าย
ไม่ไหวปะ ระวังนะระวังนะลงไปล่างลงไปกลาง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เดินมาพี่เดินมาระวังด้วยพี่เดินพี่เดินอยู่ซ้ายพี่เดินอยู่ซ้าย
ระวังนะระวังนะลงไปล่างลงไปกลาง
ยกเว้นแค่
ไม่โดนว่ะ
ใจเย็นพี่ใจเย็น
คิวเลนอยู่กลางนะระวังนะ กลางสาม
ก่อนนะยังไม่ได้สกิล
ดักยังไม่ดีเลยวะ
ขึ้น
Being on the hunt can be more intoxicating than
เตอร์ถอยนะเตอร์
ครับครับ
any spirit.
ไปมาไปมาไปมา
เอลเซอร์เอลเซอร์อยู่บนนะเอลเซอร์อยู่บนนะ ครับครับโหสามตัวเลย
ข้างบนด้วยตัว
เอลเซอร์เอลเซอร์อยู่บนนะเอลเซอร์อยู่บน
ข้างบนด้วยเป็นโต
I wouldn't trust a mage as far as I can throw one.
แก๊กเดินมาระวังนะ
นี่ไง
ถอยนะถอยนะ
ถอยเลยถอยเลย แก๊กเดินมาระวังโอ้ยสวยครับ
ถามเพื่ออะไรตรงนี้
เดินมาคิวเดินมา
ตอนหนึ่งแล้ว
สวยสวยสวย
ได้หมดได้หมดเลยได้หมดเลย
แก๊กแก๊กระวังโอ้โห
เลย
สวยสวยสวยผมไปเติมผมไปเติม
อ่าโดนดิ
แก๊กแก๊กระวังโอ้โห ผมไปเติมผมไปเติม
สวย ไอ้สูแตก
สวยครับ
อย่าห้ามในป้อมอย่าห้ามในป้อม
อี
มีโอกาสเขาเอาได้
สวยครับ
มิลลี่มิลลี่อย่างสวยยังเมื่อกี้
โดนเข้าป้อม
เออสวยสวยเดี๋ยวต้อง
มาแบบ
สวยสวย
จุก ว่ะ
This is what I live for.
เดาใจ เดา
ทางการเดือด
เดาใจยาก ระวังนะมีที่มาตา
ยังไม่ได้ลงยังไม่ได้ลง
มา
ใหญ่รุ่นหนึ่ง
แต่หน้า
เอาไหม
ยังไม่ได้ลงยังไม่ได้ลงป้อมแป๊บป้อมแป๊บ
นี่ไง
ครับ
Those who walk the edge of the darkness want to destroy it.
ได้บนนะ ระวังนะ
How ironic.
ไปรับล่างก่อน
ป้อมแป๊บป้อมแป๊บ
เล่นอยู่แล้ว ผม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  ไปล่างเลย ดูต้นมังกรเล็กหนึ่ง
เเยอะนะเยอะนะ เอมิลี่หายอยู่บนอยู่บน
เขาขึ้นบนแน่
เยอะนะเยอะนะ เอมิลี่หาย
ข้างบนข้างบนเยอะ
ถอยเลย
บนเยอะเอาเลยเอาเลย
นี่ไง
มันถูกอยู่ถูกอยู่กลาง มันถูกเปล่า เดี๋ยวเก็บ เก็บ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 ไว้ไว ลงกลาง
I wouldn't trust a mage as far as I can throw one.
พี่เรียนลงล่างนะไปเลย มันมีของ เปิดนะเปิดนะเปิดนะ ตัวสาม โดน
เนี่ย ดูสีนะแต่ไม่มี damage
ได้ปะ
แต่เมื่อกี้โคตรสวยเลยสี
แต่ว่ายิงได้แค่นั้น
เอา
มาแล้ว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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยจะแตก
คิวเลนมินี่คิวเลนเข้ากลางระวัง
ถอยเลย ไม่กี่
มันไม่มาวะ
คิวเรนคิวเรนอยู่ป่านะ
เฮีย
I wouldn't trust a mage as far as I could throw one.
มาบอกก่อนนะครับ
ระวังนะ
An ally has been defeated.
This is what I live for.
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
สวยครับ
An enemy has been defeated.
อยู่ล่างโดน
Been destroyed. Your team has destroyed a tower.
Those who walk the edge of the darkness want to destroy it. How ironic.
ครับ
คิวเรนคิวเรนอยู่นะ มาหลอด เซฟิน่าอยู่ป่า คิวเรนคิวเรนกำลังลงมานะ คิวเรนคิวเรนกำลังลงมา คิวเรนคิวเรนคิวเรน ได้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 
อะไร
มาหลอดมาหลอดมาหลอด
โอ้ไม่โดนกันหมด
มาหลอดมาหลอด
Reach as far as I can throw one.
ตาล่างให้
เล่นกลางเลยไหมเปิดเปิดลงมา
Down they go.
รวมผมบอกแกได้ให้ ผมป่ะ
ตาล่างให้
ถูกเกี่ยวบอลให้
ถอยเลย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 
Has destroyed a tower.
There are no bad situations. There are only bad soldiers.
ได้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 
โอเคครับ
This is what I live for.
เฮ้ยนิดเดียวเอง
สวยครับ
An enemy has been defeated.
ดักเลยดักเลย ชิวเล่นชิวเล่นชิวเล่น ได้ครับ
An enemy
เม็ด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 
defeated.
อ้าวงงงงแล้วเนี่ย
โอ้ยมันตีว่ะ
ตายแน่นอน
รวบรวบ
Ultimate.
คลอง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 
ได้ได้ได้
งงงงแล้วเนี่ย ตายแน่นอน
เออหายหายหายศูนย์หน่อย
สูอยู่กลางเล่นได้เลย
หายหายจะลาให้หน่อย วัน วัน เอ็มวัน
Right into it.
ก็
There are no bad situations. There are only bad soldiers.
คิวเลนอยู่ป่าคิวเลนตามป่า
เชียร์ล่างก่อน
Down they go.
เรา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 จะเล่นภาพไหน
เรา
Those who walk the edge of the darkness want to destroy it. How ironic.
ให้ล่างแตกก่อน
เราจะเล่นภาพไหน บอลบอล
รอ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 
Being on the hunt can be more intoxicating than
เดี๋ยวสูนะโดนมากอะ
Your tower has been destroyed.
เดี๋ยวสู้เดี๋ยวสู้ได้เดี๋ยวสู้ได้
โอ้มันคุ้มกว่า
โอ้ยหวาไปดิ
Down.
There are only bad soldiers.
เรียนต่อเลย
Your tower has been destroyed.
ได้แน่นอน
Down they go.
อยู่นี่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 งัดลองงัดลองงัด ได้แน่นอนโอ้ไม่มี flicker ว่ะ เฮ้ยเกือบละ
นี่นี่นี่
เทวน่าเทวน่าเทวน่างัดลองงัดลองงัด โอ้ยอยู่เยอะอยู่เยอะ งัดแล้วงัดแล้ว โหมัน ulti ว่ะ โหมา ulti ว่ะ เคลียร์เคลียร์เคลียร์ wave ให้
Onslaught.
This is what I live for.
โอ้โห
Those who walk the edge of the darkness want to destroy it. How ironic.
ผมเติมโปรมาพี่
โอ้ยวิ่งยับ
เข้ากลางได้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 
เอาเลยป้อมเลยไม่ต้องสนใจ
เอาล่าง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 เลย
ใจเย็นใจเย็นโอ้ยปิง
Your team has destroyed a tower.
เล่นได้ก็จัดเลย ใจเย็นใจเย็น ล่างดีกว่าล่างดีกว่า ใจเย็นใจเย็น ล่างดีกว่า
เรามังกรใหญ่สิบห้าวิ
รอมาแน่ รอมาแน่ แข็งก็จัด ช็อกดิ
สวยสวย
แข็งก็จัดมังกรเลย
เอาของมาเอาของมา เอาของมา เอาของดูดูของดูของดูดูดูของดูของ
มันมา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 แน่
ตัวไหนตัวไหน
รอรอรอเอลซูเอลซูเอลซู สวยครับ
ล่าง
มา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 
เสียเสียแล้ว
ระวังระวังที่เลน
รอรอรอเอลซูเอลซูเอลซู
เล่นตัวเล่นวะ
ต่อเลยต่อเลยเลยเข้าหลังแน่
There are no bad situations. There are only bad soldiers. Walking right into it.
ดันบนเอาบน
Taste steel.
ของแบบของแบบของแบบของ เอาของป่า
This is what I live for.
เอาคอเลย คอดีกว่า
คลองเลยเหรอ
ไอ้นี่ไอ้นี่ไปตัวนั้น
This makes things
เล่นบนมาเล่นบนมา
easier.
เคลียร์กลางให้
ว่าว่าฟ้าเกิด
Riktor Riktor ครับล่างล่างล่างคือเลนอยู่
ได้ได้ได้
คือเลนไปเรา
เล่นบนเลยเล่นบนเลย
Those who walk the edge of the darkness want to destroy it.
Your team has destroyed a
คือเล่นคือเล่นอยู่นี่คือเล่นอยู่นี่
ตัวล้างแล้ว
สวัสดีว่าไงเพื่อน
บ้านบ้านจัด
สักหน่อยปะล่ะ
Team has destroyed a tower.
เลนอยู่นะที่เลนทางมา
คือเล่นคือเล่นกำลังมาคือเล่นกำลังมา ถอยถอยคือเล่นมาแล้วคือเล่นมาแล้ว
Enemy has been
กำลังซ้อนกำลังซ้อน
Being on the hunt can be more intoxicating.
โดนหืมมีก่อเกิด
I wouldn't trust a mage as far as I could throw one.
เดี๋ยวสู้เดี๋ยวสู้โดนผมเดี๋ยวสู้โดนผม รับหน่อยรับหน่อย ได้เกิดได้เกิดได้ได้ได้ รับหน่อยรับหน่อย ได้เกิดได้เกิดได้ได้ได้ เฮ้ย วันนี้เกิดวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่โดนมีดหรอกมันเป็นแค่รอยสัก
เฮ้ย สวยครับ
กดไลค์กดติดตาม กดไลค์กดติดตาม